ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดูพื้นที่ บ้านนะฮะ บ้านซึ่งรีโนเวทใหม่นะ แล้วก็เจ้าของวันนี้ก็นัดมาถ่าย แล้วก็เพิ่ง กำลังจะทำความสะอาดเลยนะฮะ ลูกค้ายังไม่เสร็จเลยนะฮะ เราก็จะรีวิวให้ลูกค้าได้ดู กันสดๆเลยนะฮะ อายุบ้านหลังนี้ก็ประมาณสี่ปีนะฮะลูกค้า แล้วก็มีพื้นที่หนึ่งงานห้าสิบเอ็ดตารางวานะฮะ ด้านหลังของพื้นที่นี่ สวยเลยนะฮะ ติดแม่น้ำ ติดแม่น้ำลาวนะ เราไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวปล่อยให้ เจ้าของบ้านทำความสะอาดข้างในไปก่อนนะฮะ แปลงนี้รั้วรอบขอบชิดเลยนะฮะลูกค้า ด้านหลังก็จะเป็น แม่น้ำอย่างนี้เลยนะฮะ อ๋อระยะห่างจาก แม่น้ำก็จะมีถนนรอบคลองชนนะฮะ รอบคันเหมืองเนาะ นะฮะด้านหลังบ้านเป็นแม่น้ำอย่างนี้เลย มีถนนรอบนะฮะ ก็แปลงนี้เคย รีวิวไปครั้งหนึ่งนะฮะลูกค้าตอนนั้นยังไม่ได้รีโนเวทนะฮะด้านหน้ายังเป็นโกดังอยู่แล้วก็เจ้าของได้ปรับลดราคาลงมาอีก วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดู ก็ด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวนะหรือว่าห้องเก็บของนะ มีห้องน้ำนะฮะด้านหลังบ้านมีห้องน้ำ ในโซนของห้องเก็บของนี่มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรคูณเจ็ดเมตรเลยนะฮะ ก็ยังมีบ้านเลขที่นะฮะบ้านหลังนี้มีน้ำมีไฟ ก็ติดรางน้ำฝน ด้านรอบบ้านนะฮะ ตัวเสามีหินแต่ง ก็บ้านทรงปั้นหยานะฮะ แปลงนี้พิกัดอยู่ที่บ้านท่าสายตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะพื้นที่ใกล้เคียงแถวนี้ก็จะเป็นตลาดล้านเมืองโฮมโปรไทยวัสดุแล้วก็เซ็นทรัลเชียงรายนะฮะ แล้วก็โรงพยาบาลในเชียงรายหลายๆที่เลยนะฮะ แล้วก็อยู่ใกล้ถนนเวียงบุรพาแค่ หนึ่งร้อยกว่าเมตรเองนะฮะลูกค้าแล้วก็ด้านหน้าแปลงก็ติดถนนดำนะฮะ ส่วนโรงจอดรถนี่ก็จอดรถได้ประมาณสองคันนะฮะ ความกว้างของโรงจอดรถก็ประมาณห้าคูณห้าเมตรนะฮะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนนะฮะ ก็วันนี้ทำความสะอาดกันสดๆร้อนๆเลยนะครับลูกค้า
นี่ไงมาใส่แล้วก็รู้สึกว่านั่งรถดีขึ้นสี่ห้ารอบเนี่ยเสี่ยง ดีขึ้นฮอเบ รอสองร้อยห้าสิบบาท
ไปได้ครับ จะเป็นขี้ตีนก็นี่ถ้าเขาเดินไปเป็นอย่างก้า <laughs>
ไม่เป็นไร
อันมีกี่ห้องครับพี่ นั่น อันนี้เป็นส่วนของ กี่ห้องครับเจ๊
สองห้องนอนสามห้องน้ำ
สองห้องนอนสามห้องน้ำนะฮะ ห้องก็ขนาดประมาณสาม
หนึ่งห้องครัว
สามจุดห้าเมตรคูณห้าเมตรนะฮะ
ใหญ่อยู่ด้านหลัง อืม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำด้านนอกนะฮะ ขนาดห้องน้ำก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรคูณสองจุดห้าเมตรนะฮะ
เขามาได้ละเออต้องต้องรอเขาเปิดประเทศหรือว่ารอ
มีโซนแยกโซนเปียกโซนแห้งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมไฟในบ้าน
เพราะว่าเขาเองประเดี๋ยวนี้คือต่างประเทศเขาต้องสี่เนาะ
ขนาดห้องนอนจะเป็นเท่าขนาดเท่ากันหมดนะฮะลูกค้า ก็ สามจุดห้า เมตรคูณห้า เมตรนะฮะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะฮะ
ห้องน้ำก็สวย
ห้องน้ำในตัวนี่มีขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรคูณ สองจุดห้า เมตรเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ แถมแอร์ให้ กี่ตัวนี่เจ๊
หนึ่งตัว
แอร์หนึ่งตัวนะฮะสำหรับห้องนอนใหญ่
ตัว
บานประตูก็เป็นไม้นะฮะ ด้านข้างก็เป็น เหล็กดัดใช้สแตนเลสนะฮะ ทุกบานนะฮะมีเหล็กดัด ก็เพิ่งทำความสะอาดนะฮะ ในส่วนของไอ้ห้องครัวด้านข้างนะฮะต่อเติมใหม่นะฮะ ขนาดของห้องครัวด้านข้างก็จะประมาณ สามจุดห้า เมตรคูณเจ็ด เมตรนะฮะ
เวลาเขาเข้ามา
สะอาดนะฮะบ้านหลังนี้สะอาดสะอ้าน
ห้องน้ำเป็นส่วนตัวเลย
ก็จะเป็นสองห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องโถงนะ
ห้องโถงใหญ่เลย
เป็นห้องโถงใหญ่เลยนะฮะ เขาเจ้าของบ้านก็กำลังทำความสะอาดนะฮะ สดๆร้อนๆเลยฮะ
ให้ลูกค้าชอบทำความสะอาดให้ด้วย
ในส่วนของหน้าบ้านนะฮะก็จะเป็น ลานกว้างๆอย่างนี้เลยนะลูกค้าสามารถทำกิจการได้หลายอย่างนะ ก็ติดถนนเส้น ติดถนนหลักของหมู่บ้านนะฮะเป็นถนนกว้างนะฮะถนนลาดยางกว้างมากเลยนะฮะ ด้านหน้าที่ดินก็จะกว้างอยู่ที่สิบห้าเมตรนะฮะลูกค้า ด้านหลังก็กว้างสิบห้าเมตรเหมือนกันความลึกด้านขวาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเมตรและความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ห้าสิบสองเมตรนะฮะ เป็นต้นมะกรูดนะฮะ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายข้าวแกงนะฮะ ด้านข้างที่ติดกับพื้นที่ก็จะเป็นร้านขายลาบนะฮะ แล้วก็ที่ถนนเวียงบุรพานะฮะ ตอนที่รถหกล้อจอดอยู่นะฮะ จะเป็นไฟแดงนะฮะ ก็ระยะทางก็จะประมาณหนึ่งร้อย ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ ติดถนนดำนะฮะเป็นหมู่บ้านใหญ่นะฮะสามารถค้าขายได้เลยนะแปลงนี้ ด้านข้างก็จะเป็นร้านกาแฟนะฮะ หรือว่า ทำเป็นหอพักนะฮะพื้นที่เหลืองี้ก็ทำเป็นบ้านเช่าหอพักนะฮะต่อเติมได้ฮะ เพราะว่าแถวนี้ใกล้ตลาดร้านเมืองแล้วก็มี การสร้างงานนะฮะหลายหลายหลายแบบเลยนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะ ก็จากด้านหน้าพื้นที่ของ ตัวบ้านนะฮะเราจะเข้าไปสู่ ถนนหลักนะฮะ ก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะก็จะเจอ ไอ้สี่แยกไฟแดงนะฮะ เป็นถนนเวียงบุรพาด้านตะวัน ตกนะฮะ เราก็จะเลี้ยวขวานะหรือตรงไปนะเข้าเมืองเชียงรายได้นะตรงไปก็จะเข้าสู่ สถานีขนส่งนะฮะ สถานีขนส่งจังหวัดเชียงรายเลี้ยวขวาก็จะเข้าไปอยู่เส้นหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิง ผมก็จะเลี้ยวขวาเข้าละ เข้าเส้นเชียงรายเทิงนะฮะ ก็เลี้ยวขวาด้านหน้าของเราจะไปทางเทิงนะฮะเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าเมืองเชียงราย ตรงไปก็จะไปสนามบินนะฮะ สนามบินเชียงรายก็จะประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลนะฮะ รอบๆก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะฮะหมู่บ้านจัดสรรขึ้นเยอะเลยนะฮะแถวนี้ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับ